สวัสดีครับวันนี้มา แนะนำแม่พันธุ์นะครับอีกหนึ่งตัว ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าบลูทูธนะครับบลูทูธคือคู่เกิดเจ้ามัมพ่อเจ้าบีกัฟ4 ล้านนะครับ เป็น เสือดำบวกแม่ใต้หวันบราซิลต้อย11นะครับ แม่นี้คือลูกสาวบลูทูธครับผมนำเข้ามาพัฒนา แม่นี้โครงสร้างดีมากครับ จะเป็น ชั้นหลานเจ้าเสือดำครับ ลักษณะสีสันก็ออกไปทางเจ้าเสือดำนะครับตัวนี้ เยียเขียวๆครับตัวนี้ อันนี้ก็ทยอยไข่แล้วครับ ประมาณ 5-6 ใบ ยังไงฝากติดตามครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆครับ